โถโถโถใส่มาเป็นชุดสักขนาดนี้พี่เบิ้ลเนี่ยไม่ได้แคร์อะไรกับข่าวมากนักหรอกเนาะแต่ว่าจะลงรูปแต่ละทีเนี่ยช่วยหารูปปัจจุบันให้หน่อยนะจ๊ะสื่อจ๋า เผ็ดมันส์บันเทิง แม่ทำเอาหลายคนงงงเมื่ออยู่ๆมีข่าวของเบิ้ลปทุมราชป่วยหนักเป็นโรคสมองเตรียมผ่าตัดซะแล้วตอนแรกก็ทำเอาเดียและแฟนคลับเนี่ยตกอกตกใจกันยกใหญ่แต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 ่สุดท้ายท้ายสุดมันก็คือข่าวปลอมนั่นเองจ้าเพราะเบิ้ลนั้นเนี่ยได้ออกมาตอบกลับนะคะว่าตัวเองยังสุขภาพดีและเพจไม่น่ารักเพราะดันเอารูปสมัยก่อนมาโพสต์ซะงั้น
แต่ไม่ได้โกรธเรื่องนั้นแล้วคือลืมไปแล้วแต่มาโกรธเรื่องรูป <laughs> รูปสมัยแบบ คนจำหน้าไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือยังไม่เจอหมอถึงเก้าคนเลยอันนี้คือเจอสิบสองคนแล้วไงก็เลยรู้สึกว่ามาเอารูปปัจจุบันดีกว่าอะไรเงี้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุยเรื่องอาการป่วยสมองก่อนดันแค่รูปเก่าเฉยเลยเอาเอาเอาป่วยสมองมันเป็นยังไงคะมันเป็นยังไง
จังหวะที่เขาโพสต์รูป ว่าผมป่วยผมยังนั่งอยู่บ้านเลยครับผมไม่ได้ไปไหน <laughs> ผมก็
งงมากจริงๆงงไหมตอนแรก
ตอนแรกก็งงครับเพราะว่ามีเพจอะไรก็ไม่รู้ที่เขาแชร์มา เฟซเป็นแฟนคลับแชร์มาให้เราเห็นแล้วคนกดไลค์เยอะมากแล้วก็ส่งกำลังใจเบิ้ลหายเร็วๆนะสู้ๆนะผ่าตัดวันไหน กูเป็นอะไรวะ กูยังไม่รู้ตัวรีบเข้าเข้ากดเข้าไปดูตอนแรกคือจะโกรธว่าทำไมต้องมาทำข่าวอะไรแบบนี้เราไม่ได้ป่วยคือก็แต่ก็คิดแบบนึงเออ ก็เขาก็คงแบบ อยากหายอดไลค์แล้วก็เป็นการ อวยพรเราไปในตัวแหละ
อ่างั้นอยากจะฝากบอกอะไรกับพวกหายอดจากข่าวดาราบ้างไหมจ๊ะ
ยิ่งยิ่งถ้าเป็นข่าวที่ตัวของศิลปินหรือนักร้องไม่รู้ตัวและเป็นข่าวที่ทำให้เขารู้สึกเฟลอ่ะมันสามารถมี เรื่องราวที่บั่นทอนในชีวิตจริงได้นะเพราะว่าหนึ่งมันไม่รู้ว่าจะโชคดีเจอคนแบบอย่างแบบผมเนี่ยผมเป็นคนที่ แฟร์ๆอยู่แล้วไม่ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ต้องตามไปล้างผลาญไม่ได้ตามไปแบบไปหาแจ้งตำรวจสถานเอออะไรอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าไปเจอคนที่เขา sensitive หนึ่งละคุณอาจจะ ผิดเรื่องของจรรยาบรรณของโซเชียลที่คุณแบบ เหมือนตั้งใจอะตั้งใจทำให้เขารู้สึกไม่ดีทำให้เขาเสื่อมเสียเรื่องของชื่อเสียงคือคนไทยจะอ่านหนังสือไม่ถึงสิบบรรทัดอะไรเงี้ยคือ คือกูด่าก่อนอะพอพูดอย่างนี้ปั๊บเอ้ากูไม่เอามึงไปลงแล้วไอ้เบิ้ลปทุมราชไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าเราก็จะลงในทิศทางที่ดีแล้วก็เหมือนแบบแฟร์ๆต่อกันห้าสิบ ห้าสิบทั้งตัวศิลปินแล้วก็ตัวเพจด้วยให้มันแบบมาช่องแปดอะไรเงี้ยไปลงเบิ้ลปทุมราชอาจจะแบบพาดหัวข่าวอ่าเบิ้ลลำใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ได้ไงมันจะไปโพส เออเวลาเออใช่ใช่ครับมันมันไม่ใช่ความจริงไงมันก็ต้องแบบ ทำให้เขาพาดหัวข่าวแล้วทวิตเตอร์ก็ขึ้นลำดับหนึ่งช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่ได้ไง
โถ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 ใส่มาเป็นชุดสักขนาดนี้พี่เบิ้ลเนี่ยไม่ได้แคร์อะไรกับข่าวมากนักหรอกเนาะแต่ว่าจะลงรูปแต่ละทีเนี่ยช่วยหารูปปัจจุบันให้หน่อยนะจ๊ะสื่อจ๋าแม่คนออกจะล้อหล่อเอารูปอดีตมาทำร้ายกันทำไมจ๊ะ เห็นไหมเห็นไหมเดียนบอกแล้วว่ายังไงยังไง เรื่องราวเด็ดๆเผ็ดๆแบบนี้ก็มีให้ติดตามได้ทุกวันนะคะ พลาดไม่ได้เลยแม้แต่วันเดียว แต่วันนี้หมดเวลาแล้วล่ะ เอาไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ละกันบ๊ายบาย เผ็ดมันส์บันเทิง